โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องเลขเด็ด phone sai สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมอีกเช่นเคยนะครับ ใบแรกก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของแอดหนุ่มเชียงใหม่งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2564 สำหรับแอดหนุ่มเชียงใหม่งวดนี้นะครับ ให้ชุด 2 ตัวมา มี 6 7 5 7 7 1 และ 77 นะครับ แอดหนุ่มเชียงใหม่ก็หลุดมาหลายงวดนะครับ ยังไม่เข้าเผื่อคนที่เข้าก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของฝันเป็นจริงนะครับ สำหรับฝันเป็นจริงวันนี้นะครับ ให้ชุด 3 ตัวมา มี 794 ให้มาชุดเดียวนะครับ ชุด 3 ตัว ชุด 2 ตัวก็จะมี 97 49 และ 74 นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ ชอบค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของอ.อินตา เพชรแสงนะครับ สำหรับอ.อินตา เพชรแสงวันนี้นะครับ ให้ชุด 3 ตัวบนมา มี 149 กับ 147 นะครับ ชุด 2 ตัวบนนะครับ หรือว่าคู่โต๊ดบน ก็จะมี 41 47 และ 49 นะครับ ชุดเด่นชุดเน้น 2 ตัวบนให้เน้นที่ 41 นะครับ ที่ทำวงกลมไว้นะครับ ชุดเบิ้ลนะครับ ก็จะมี 744 477 411 และ 144 นะครับ ชุด 2 ตัวล่างนะครับ ก็จะมี 83 89 และ 73 นะครับ ชุดเด่นชุดเน้น 2 ตัวล่างให้เน้นที่ 83 นะครับ ที่ทำวงกลมไว้นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ อ.อินตา เพชรแสงก้อยแม่นเข้าบ่อยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของควายนำโชคนะครับ ควายนำโชคก็ให้เข้าต่อเนื่องกันมา2งวดติดนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับควายนำโชคให้ชุด2ตัวบนล่างมา มี25 26 27และ28นะครับ และก็มีอีก1ข้อมูลนะครับงวดนี้ให้มา2ใบหรือว่า2ข้อมูลนะครับ สำหรับข้อมูลที่2ของควายนำโชคนะครับ ให้มามี74 72 73และ75นะครับ งวดนี้มี2ข้อมูลนะครับ ชอบข้อมูลที่1หรือว่าข้อมูลที่2ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นข้อมูลประทางของหนูผีพเนจร สำหรับหนูผีพเนจรก็เนี่ยครับให้ชุด3ตัวบนมา มี284กับ204นะครับ ชุด2ตัวบนก็จะมี84กับ04นะครับ ชุด2ตัวด้านนะครับ ให้มามี27ชุดเดียว หนูผีพเนจรก็หลุดมาหลายงวดนะครับยังไม่เข้า เผื่องวดนี้เข้าก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลแนวทางและเด็ดตราอาจารย์แต่ละสำนักที่ทางช่องเรานำมาฝาก ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลขอบคุณมากครับ